สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ใครกำลังมองหาแว่นกันแดดไว้ใส่ขับรถท่องเที่ยวทำงาน ลองคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ชวนชมนะครับ วันนี้เป็นในส่วนของ โตโยต้า Camry นะครับ ตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับ ยังไม่ใช่ตัวเบาะปรับไฟฟ้านะครับ เป็นรถปี 2003 นะฮะ เครื่อง 2.0 ตัวนี้ LPG สภาพสีก็มีแบบนี้นะครับ ตามกาลเวลานะครับ สีตีให้ 70% นะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ 109,000 บาทนะครับ ขอย้ำว่า 109,000 บาทนี่ไปเจรจาต่อรองราคากันดูนะครับ ที่สำคัญไปทดลองขับก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจรถใหญ่ไว้ใช้งานก็ลองดูนะครับ มีแอร์หลังให้ด้วย ครับผมเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าใครหารถในคลาสแบบนี้เอาไปใช้งานก็ลอง พิจารณาดูได้เลยนะครับ ว่าชอบหรือไม่ชอบแบบนี้ เดิมๆนะครับ ไม่มีชนหนักมาแต่อย่างใด หน้าเดิมท้ายเดิม ลองชมดูนะครับ ว่าจะสวยถูกใจหรือเปล่า ถ้าใครพร้อม รถอยู่ลาดปลาเค้านะครับ ไปทดสอบไปเจรจาดูพูดคุยกันได้เลยนะครับ ฝากอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ให้กับพี่น้องที่ยังไม่ได้รถที่ถูกใจก็ให้กดติดตามไว้ก่อนได้เลยนะครับ เวลาที่มีรถสวยๆใหม่ๆมา ท่านจะได้เอารถไปใช้งานได้ทันนะครับ เก็บสะสมรวบรวมงบประมาณ และก็ดูในส่วนของ ตัวที่เราชอบไว้เลยครับ ศึกษาตามแฟนเพจนะครับ รุ่นไหนก็เข้าไปได้เลย นี่นะครับ เดิมๆนะครับ ติดแก๊ส LPG มุมเดิมซ้ายเดิมขวาเดิมหน้าเดิม ถ้าสนใจเอาไปใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็ยังมีแอร์หลังอยู่นะครับ เป็นเบาะธรรมดากำมะหยี่จากโรงงานนะครับ สภาพพร้อมเอาไปใช้งานนะครับ ติดแก๊สก็ขึ้นอยู่กับว่า ใครเคยใช้แก๊สหรือเปล่า ถ้าเคยใช้อยู่แล้วนี่ก็สบายครับ รับรองคุ้มแน่นอน ถ้าเอาไปใช้งานนะครับ ค่อยไปเก็บทำในส่วนที่มันไม่ค่อยดี เช่นสีอะไรแบบนี้ก็ค่อยว่ากันนะครับ แต่ที่แน่นอนคือได้รถไปใช้งานในสภาพแบบนี้นะครับ ยังใช้งานได้ปกตินะครับ เอกสารพร้อมโอน ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ลองดูเลยนะครับ